ยินดีต้อนรับสู่ Somfy VDO Guide คลิป VDO นี้เป็นการสาธิตการเซตมอเตอร์ Somfy RTS แบบม่านจีบ ขั้นตอนแรกให้ดึงผ้าม่านให้ห่างออกจากลิมิตเพื่อให้เห็นการเคลื่อนที่ของผ้าทั้งสองด้าน ขั้นตอนถัดไปจ่ายไฟให้มอเตอร์ ข้อควรระวังต้องจ่ายไฟให้มอเตอร์เพียงตัวที่จะเซตเท่านั้น ขั้นตอนถัดไปเลือกช่องสัญญาณของรีโมทที่ต้องการจะเซต ขั้นตอนถัดไปเริ่มการเซตโดยการกดปุ่มขึ้นและลงพร้อมกันม่านจะตอบสนองหนึ่งครั้ง ขั้นตอนถัดไปเป็นการเซตให้มอเตอร์เรียนรู้ระยะของราง โดยการกดปุ่มขึ้นหรือลงทางใดทางหนึ่ง ม่านจะเริ่มเคลื่อนที่ไปชนลิมิตด้านหนึ่ง แล้วจะเคลื่อนที่กลับไปชนอีกฝั่งเองอัตโนมัติ ขั้นตอนต่อไปตรวจสอบทิศทางโดยการกดปุ่มขึ้นหรือลงซึ่งปุ่มขึ้นจะต้องเป็นการเปิดผ้าม่าน และปุ่มลงจะเป็นการปิด ถ้าทิศทางผิดให้เปลี่ยนโดยการกดปุ่ม My ค้างไว้จนม่านตอบสนองหนึ่งครั้ง ขั้นตอนสุดท้ายจบการเซตโดยการกดปุ่ม Prog ที่อยู่ด้านหลังของรีโมทหนึ่งครั้งม่านจะตอบสนอง การเซตมอเตอร์เสร็จสมบูรณ์